โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรม Free Fire ของกิจกรรมใหม่นะครับก็เป็นกองทัพของนักรบไฟลุกนั่นเองนะเออคือผมไม่รู้ว่าเป็นชุดเก่าหรือชุดใหม่นะครับแต่ผมรู้สึกว่าชุดนี้มันแบบ มันก็เอาเรื่องอยู่นะคือมันจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับพวกไฟลาวาอะไรประมาณนี้นะของที่มีอยู่ในกิจกรรมนะครับ โอเคผมว่าเราไปดูในกิจกรรมเลยดีกว่านะครับว่ามีของอะไรให้เรา ที่จะสุ่มบ้างนะครับเออ นี่นะนี่ก็คือแบบบอกเผินๆไงเรามาดูที่กล่องดีกว่านะครับแล้วก็มาดูที่แลกเปลี่ยนเลยนะครับ เออของก็มีประมาณนี้นะก็จะมีพวกเกี่ยวไฟไฟอ่ะเออ ก็จะมีมีดแล้วก็มีชุดมีชุดที่แบบเป็นกรอบทองนะแล้วก็มีชุดกรอบม่วงก็ประมาณนี้นะเออ แล้วก็มาดูชัดๆกันที่ฝั่งซ้ายดีกว่านะเอออันนี้ก็แบบดูแบบรายละเอียดเรียงให้ดูเลยนะครับว่าแบบอะไรเป็นยังไงนะครับ เออแต่ผมอะเล็งไว้อยู่สอง สอง สองอย่างนะครับก็คือผมจะเล็งมีดนะครับกับ ชุดหัวเหลืองนะครับเออเนี่ยชุดเนี้ย เออเพราะผมว่ามันเป็นตัวละครที่แบบโคตรเหมือนในตัวละครดาบพิฆาตอสูรมากเลยนะลักษณะการแต่งตัวนะผมก็เลยแบบ สนใจเขานะครับเออ โอเคผมก็ เขาเรียกว่าแบบว่าต้องมาคำนวณก็คือ ก็ผมเลือกอยู่สองอย่างก็คือแปดสิบกับหกสิบนะเออ ก็จะเป็นเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็เราก็มีเป้าหมาย ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับโอเคผมว่าเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเออ ก็กดแม็กไปเลยที่ชุดแรกนะครับก็สองร้อยประเดิมที่สองร้อยสี่สิบเพชรนะครับเพราะผมมีตั๋วลดสิบเพชรนั่นเอง โอเคก็เรามาเปิดกันเลย โอ้โหเฮ้ย ก็ดีอยู่นะได้ได้ต้องยี่สิบแปดโทเค็นถือว่าดีอยู่ นะครับเมื่อกี้ถือว่าค่อนข้างดีโอเคครับรอบสองนะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลย โอ้ได้กระทะมานะครับกระทะผมก็ไม่มีเหมือนกันก็ดีครับเอาเข้ามาโอ้โหแต่รู้สึกว่าโทเค็นนี่เกลือมากนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าเกลือธรรมดาโคตรเกลือเลย เกลือจ้าดๆนะครับเออก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหอันนี้ก็เกือบเกลือนะครับแต่ก็ครบหกสิบผมก็เอามาแลกก่อนเลยดีกว่านะครับจะมาเอา นี่ครับโอ้โห ตัวละครของผมเสาหลักเพลิง คือมันเป็นตัวละครผมไม่รู้ว่ามันเป็นชุดเก่าชุดใหม่นะครับเออแต่คือลักษณะมันเหมือนแบบตัวละครในดาบพิฆาตอสูรมากไงผมแล้วมันยิ่งทำปกอย่างนั้นผมก็เลยคิดว่าคือใช่จริงๆอ่ะเออ <laughs> โอเคครับก็สุ่มต่อเลยดีกว่านะเออยาวๆไปครับก็หาอีกแปดสิบแล้วก็ได้สุดยอดไปอีกแล้วโอ้โหได้รองเท้ามานะครับสำหรับตรงนี้ โอ้โหสุดยอดไปเลยอีกแล้ว อ๋อได้ไอ้วอลมาแล้วโอ้โหถือว่าผมได้ครบเซตเลยนะจริงๆอ่ะ เออ คือจากแบบว่าผมยังไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีกระทะไม่มีไอวอลนี้ได้มาครบเลยนะเออแม่งโคตรแบบ โคตรเอาเรื่องอยู่นะเออสำหรับคนที่แบบยังไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะได้ห้าสิบหกแล้วนะครับตอนนี้ก็ อีกไม่ไกลต้องบอกว่าไม่ไกลจะเอาให้ครบแปดสิบไง หกสิบแปด ก็น่าจะชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เออ นั่นก็น่าจะชุดสุดท้ายแล้ว โอเค ส่งท้ายด้วยสุดยอดไปเลย ได้หน้ากากมานะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ เออ ได้ตั๋วมาเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ เออ ถือว่าแบบจบด้วยดีนะครับ ก็กดแลกไปเลยนะครับ สำหรับมีดนะครับ ก็คือเป้าหมายของผมก็ถือว่า <laughs> สำเร็จแล้ว <laughs> สำหรับสองสิ่งนี้ เอ้ย ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆคาตานะไฟนะ มีไฟออร่าออกมาตลอดนั้น แบบว่าออกมาตลอดอะ ส่วนสองชุดนี้คือผมไม่ค่อยชอบ เพราะต้องบอกว่าชุดแรกผมไม่ค่อยชอบนะ ส่วนชุดผู้หญิงอะน่ารักนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นไง เออ ก็นะ เออ เนี่ย คือผม ผมว่าทรงผมมันก็เท่อยู่แหละ เออ แต่อันนี้ผมเท่กว่าไง ชุดผู้หญิงก็น่ารักน่ารักไป อืม ตามสเต็ปนะครับ <laughs> น่ารักมุงมิงฟุงฟิงไป เออ แต่ก็คือถ้าคนที่สนใจก็สุ่มกันได้นะ สำหรับตัวละครผู้หญิงคือผมไม่ค่อยได้เล่นไง ผมเล่นแต่ตัวละครผู้ชายไง ผมก็เลยไม่ได้จะสุ่มเอานะครับ ก็เสียไปทั้งหมดก็ที่แรกผมมีอยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะ ตอนนี้ก็เหลือ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ตกไปประมาณเสียประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าๆ เออ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะ เออ แต่คือช็อตแรกอะผมเสียไปแค่เท่าไหร่เอง สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย เสียประมาณเจ็ด เจ็ดเกือบแปดร้อยนะ ที่ได้หกสิบตัวที่แรกที่ผมแลกตัวนี้มา เออ ผมว่าแม่ง ก็นั่นแหละ <laughs> คือที่แรกอะดวงดี แต่จะมาแย่ตรงจะเอามีดอันนี้เนี่ยที่แปดสิบตัวที่หลังอะเออ แต่ผมก็ได้ของอย่างอื่นมาแทนก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เออ ก็ใครสนใจก็ไปสุ่มกันได้นะ เออ เออ ที่ผมเรียกตัวละครตัวนี้มันเหมือนในเรื่องอนิเมะที่มีชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับ เป็นอนิเมะนั่นเองอะ เออ ก็เป็นอนิเมะ <laughs> ดูดิภาพปกมันโคตรเหมือนเลย มันโคตรเหมือนไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ภาพปกโคตรเหมือนแบบของในอนิเมะเป๊ะๆเลยอะ ที่แบบทำท่าอย่างเงี้ย ทำท่าเสียบ เหมือนหรือนั่งอะ เออ โคตรเหมือนเลยนะ แต่แค่แบบคล้ายๆเฉยๆนะครับ ผมก็เลยแบบอยากได้ไง อยากได้มา อยากได้มาใช้เฉยๆนะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ เออ ใครอยากได้ก็สามารถเอาซื้อมาได้ก็แล้วแต่ <laughs> พูดงงไปหมดแล้วเนี่ย คือมัน มันเริ่มดึกอะไรไง ผมก็เลยแบบ พูดมึนๆงงๆ มึนๆมึนๆอยู่นะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หลังๆอ่ะ เออ ผมว่าเรามาดูเอฟเฟกต์ตัวละครนี้ดีกว่านะครับ เออ ต้องบอกว่าตัวละครนี้มีชื่อว่า เออ เรนโกคุ ใช่ไหม เรนโกคุ เคียวจูโร่ น่าจะใช่นะครับ เป็นอันดับสามของเสาหลักเพลิงนะครับ โอ้โห แต่ผมว่าไฟมันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สำหรับดูไฟดิ โอ้โห ร้อนรนไปหมดอะ เอาน้ำมันใส่ไปหรือเปล่าวะ โอ้โห ลุกไม่หยุดเลยไฟ เดี๋ยวผมต้องแบบไปลองยิงซะหน่อยอะ ไม่ได้ยิงที่ไหนนะ เนี่ย ยิงซ้อมกับหุ่นเนี่ย <laughs> ง่ายดี โอ้โห ก็ถือว่าผมได้ทรงผมใหม่ แล้วก็ได้กางเกงใหม่ แล้วก็รองเท้าแตะมาครับ อืม รองเท้าแตะนี่เท่เลย อืม ได้อยู่แหละ อืม ประมาณนี้แหละ ผมว่าก็เฟี้ยวอยู่นะ เออ เสาหลักเพลิงอะ เอาดี เอ้ย มาดี <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เออ ผมก็จะไอ้นี่ละกัน ก็คือคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มให้ดูเฉยๆนะ เออ ต้องบอกว่ามาสุ่ม มาสุ่มให้ดูเผื่อจะมีคนคิดที่แบบอยากจะสุ่มตามว่าแบบมีชุดอะไรที่อยากได้นะครับ ก็ ต้องเตรียมไว้สัก ถ้าแบบแปดสิบอะ ผมว่าประมาณพันเพชรป่ะ พันเพชรเกินไหม ถ้าดวงดีอะ ดวงดีน่าจะไม่เกินพันเพชรนะ เออ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจจะเกินนะครับ ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยตัว เออ คือของผมอะ มันโชคร้ายแบบอีตอนสองไง เออ มันโชคร้าย มันก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะเสียเยอะไง มาเสียเยอะช่วงสอง พอรอบแรกผมเสียไปประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ประมาณนั้นประมาณนะ ใช้คำว่าประมาณ คือเจ็ดร้อย แปดร้อย ผมก็ได้ตั๋วครบหกสิบแล้วอะ เออ เออ ถ้า ถ้าผมสุ่มต่อผมก็จะได้แปดสิบตั๋ว ก็ใช้ประมาณพันเพชรนะ เออ ถ้าใครสนใจดาบหรือสนใจชุดก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าเป็นคลิปมาสุ่มให้ดูแหละ เออ ให้ดูว่าแบบ คนยังไม่รู้ว่าใช้เพชรเท่าไหร่ เออ เสียเพชรประมาณไหน คาดคะเนประมาณไหน ชุดสวยไหม ก็ประมาณนี้นะ ชุดที่ผมเลือกมา แต่ชุดแรกผมไม่ชอบเสื้อมันไง เออ มันไม่เท่ ส่วนชุดผู้หญิงก็น่ารักนะครับ แต่ก็แบบไม่ค่อยได้เล่นไง เล่นแต่ตัวผู้ชายก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เลือกมานะครับ ก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเกม Free Fire เพราะกิจกรรมนั้นมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับสำหรับเกมนี้ก็ เจอกันใหม่ครับ